สวัสดีครับ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาทำคลิป <laughs> พอพอแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปไอ้นี่นะครับอ่าแต่งตัวเป็นแบบคนรวยเลยครับ แบบว่าใส่สูทไปเลย แล้วเราก็จะไปจีบสาวกันนะครับเนาะก็ <laughs> ก็ชุดนี้มันก็เป็น character ของช่องผมนะครับ เป็นตัวละครแบบว่าเป็นการแต่งตัวหลักของผมนะครับ แล้วก็ อ่ะเราชุดนี้ไปลองไปจีบสาวดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับผมนะไปะ โอเคแล้วก็เข้าเกมกันแล้วกันนะครับ <laughs> พูดไม่เป็นคำแล้วเด้อเดี๋ยวหาผู้หญิงกันเลยดีกว่าคนไหนที่มีแววที่จะเป็นผู้หญิงย่อใส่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 สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอดูดูแม่ก็นุ่นสิเขียนคำว่ารักของเรายังไม่พอเลยเห็นไหมล่ะโอ้โหมุกนี้เล่นได้ทุกทุกคลิป <laughs> อ่าผู้หญิงคนนี้อ่าเอาไงดีเอาไงดี อ่าดีครับดีครับเขาจะคุยกับเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับจิกู้จิกู้สนใจได้เร็ว โอ้หนูชอบออกครับโอ้ยชื่อหนูชอบออกด้วยอืมออกเหล็กให้พี่หน่อยเร็วที่ห้อง <laughs> อะไรอ่ะ แฟนไปไหนหรอครับ แฟนไปไหนล่ะครับอืมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีแฟนหรือไม่มีแฟนเราเรากันไว้ก่อนนะครับถ้าเขามีแฟนเราก็จะไปที่คนอื่นเลย <laughs> เราจะมาจีบคนมีแฟนไม่มีเอ้าเศร้านะเศร้า เศร้านะ เศร้าเศร้าจัดเลยไม่มีแฟนอะแล้วไม่ได้ตอนนี้อืม ตอนนี้ผมอัดต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็คือคลิปแต่งตัวคนหล่อนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าคลิปไหนจะลงก่อนน่าจะคลิปนี้จะลงหลังไม่รู้ช่างมาเถอะ <laughs> อ่าอ่า เพิ่ง ตื่นหรอ เพิ่งตื่นหรอ เหงาครับเหงา <laughs> ใช่โอ้เรายังไม่ได้นอนเลยอ๋อ งะ งะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรชอบคำว่างะ <laughs> อ่าอะไรจะพิมพ์อะไรเดี๋ยวอ่าเอ้ยเขาพิมพ์อะไรทำไมเปล่าอ่า เหงา เฉยเฉยผมเหงาเฉย <laughs> อะไรไม่อยากคุยกับเราเหรอฮะชอบออก ชอบออกต้องคุยกับเราแล้วชอบออกเอาก็เต้นน่ะเอาก็ดูดีดูดีเดี๋ยวเราเต้นนี่ให้เขาดูแล้วโชว์ความแบบว่ามีตังค์ให้เขาดูหน่อยถึงจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ตังค์ตัวเองเติมก็เถอะนะ <laughs> ลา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  shiba-store เติมให้นะครับแล้วถ้าใครสนใจอยากเติมเพชรนะครับก็ shiba-store ได้นะครับผมเนาะโอเค อืมเราจะไงเขาดีคนนี้อ่าเขาเขาไม่เล่นกับเราเลยอ่ะอ่า เธอชื่ออะไร งะ เธอชื่ออะไรงะ <laughs> อืมต้องตอบแล้วอ่ะ เธอต้องตอบเราแล้วเธอ เธอเธอชื่อบีมโอ้ยชื่อเหมือนกันเลยแล้วชื่อแบ็ค <laughs> มันเหมือนกันตรงไหนวะ อ๋อ อ๋อ อืมเอาไงกับคนนี้ดีนะเราจะ อ่าให้ให้ทำไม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 ฟืบ ฟืบนั่น เป็นไงล่ะ ไอ ดูแบบว่าเราเราถามยุบฝ่ายเดียวทุกคนมันไม่สนุกอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปปั่นคนอื่นต่อเลยดีกว่านะครับเพราะคนนี้ปั่นไม่สนุกอ่ะจริงอืมไปห้องอื่นเลยดีกว่านะครับเนาะคนนี้ปั่นไม่สนุกจริงๆพูดแค่นี้แหละ <laughs> โอเคแล้วก็มาตัด <laughs> โอเคแล้วก็มาต่อตาที่สองกันเลยนะครับเนาะก็หาผู้หญิงนะครับคนที่เราจะจีบนะครับอืมเอาไงดีนะคนไหนดีนะเฮ้ยคนนี้คนนี้นี่ก็อยู่คนเดียวมาทำอะไรละอีนูอยู่คนเดียวเอ้า หนูสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอ้าวอยู่ตัวอะ <laughs> ไม่คิดสคริปต์จะได้ไหมเนี่ยอันนี้คือกันแล้วนะ <laughs> เฮ้ยทำไมเราตกอ่ะโอ้โหไปไปกูเลยวันเธอวันงั้นลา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 เอ้ยแต่ผู้หญิงแมวผู้หญิงแล้วแมวแมวมีดุนไม่ดุนแมวแมวแมว <laughs> อ่าผู้หญิงผู้หญิงเอ้าผู้หญิงของมันไหนแล้วน้ำ เอ้าผู้หญิง ผู้หญิงที่ใส่ชุดกองกอยเออนี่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 เฮ้ยชุดนี้น่ารักชุดนี้น่ารักสวัสดีครับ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 อ่าสวัสดีปอ ปอเขาชื่อปอ <laughs> สวัสดีครับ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 ดี ครับเอ้า <laughs> ดีครับสวัสดีครับต้องตอบเราแล้วล่ะนะนายเอ้ยไม่ใช่นายอ่ะเธอ <laughs> มันลงมานาย เธอต้องตอบเราแล้วเธอตอบเราแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเรามีตังค์ให้นะครับ จุกกูจุกกูจุกกู <laughs> เอ้าก็ไม่ตอบแล้วอ่ะเอ้าคืนดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องตอบเราแล้ว แล้วเอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมจีบไม่ได้อ่ะเอ้า เธอเขาพิมพ์ว่าเขาเป็น บุคคลเพศที่สามปะแล้วเขาก็อ่าเขาก็วิ่งหนีเลยเจอ เจอ เจอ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  เจอเหมือนเขาไม่เล่นด้วยกับเราอ่ะ โอเคงั้นเราเดี๋ยวไปจีบคนอื่นต่อเลยดีกว่านะครับเนาะโอเคปะ โอเคเรามาต่อตาที่สามกันเลยนะครับเนาะก็สองสามตาที่เล่นมานะครับแบบว่าเขาไม่เล่นกับเราเลย หาคนเล่นด้วยยากมากนะครับเนาะแต่งตัวอย่างนี้มาเล่นเนี่ยเอ้ยเธออย่าเข้าไปข้างในไม่เธอจะโอ้ยต่อหน้าต่อตา อื คนนี้นี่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 เอ้ยน่ารัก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 เจ๊เจ๊คุยกับผมหน่อยเจ๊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 คุยกับผมหน่อยเจ๊เจ๊เอ้ยเจ๊เจ๊เว้ยเจ๊เจ๊โอ้ยจะมาชอบผู้หญิงด้วยกันดิสวัสดีครับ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 ควบควบทุกคนเลยครับ โอ้เจ๊เจ๊เจ๊ไม่เล่นกับเราใช่ไหมเจ๊เราไปจีบพี่ชายก่อนพี่ชายสวัสดีครับเอาวิชาตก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 มานี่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 วิชาวิชาจุกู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  <laughs> เราต้องจีบค่อยได้สวัสดีครับลิโอน่าเฮ้ยเฮ้ยลิโอน่า <laughs> เราลิโอน่านะมีคนชื่อเหมือนพี่ด้วยดีครับลิโอน่าว่างั้นนะลิโอน่าเราเราเจอรักแท้อะรักแท้แพ้ระยะทางใช่ปะโอเคอ่าเราพิมพ์ว่าดีครับเขายังไม่ตอบเราเลยอ่ะลิโอน่าต้องตอบเราแล้วจริงๆนะชื่อเราก็เหมือนกันล่ะไม่เอาแปลว่าเฮ้ยค่ะเฮ้ยก็ตอบเราแล้วเฮ้ยเอาไงดีวะอ่าแฟนไปไหนหรอครับแฟนไปไหนล่ะครับอืมเล่นเกมไหมเล่นเกมไหมยังก่อนอยากคุยอยากคุยอยากอยากคุยอยากคุยไม่อยากเล่นเกมนะครับไม่อยากเล่นเกมเดี๋ยวคุยก่อนนะเธอเรามาจีบกันดีกว่านะเธอชอบเราเปล่าแค่นั้นแหละเนาะแค่เธอตอบมาแค่อืมได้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 โอเคได้เหรออืม <laughs> เอาไงดีเอาไงดีอ่าแฟนเมื่อกี้เขายังไม่ตอบผมเลยนะว่าแฟนไปไหนหยอแฟนไปไหนหยอเออแฟนเธอไปไหนอะเธอแฟนไปไหนจะตอบเราซะดีๆไม่มีหรอกเอ้าเศร้านะเศร้านะเศร้านะโสดโอ้ยโสดอายุเหมือนกันเลยโสดเหมือนกันเลยเหมือนโสดเหมือนกันเอ้าผมมีผิดเหรอโสดเหมือนกันโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาเริ่มง่วงมาเริ่มง่วงมาเริ่มง่วง <laughs> โสดเหมือนกันเลยเธอเธอต้องแบบว่ามาจีบกับเราแล้วนะเธอต้องมาเป็นแฟนกับเราแล้วได้ไหมเธอเธอ <laughs> เหมือนเขาได้ยินอ่ะ <laughs> พูดไปพูดมาแบบไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไปอยากเล่นเกมอ่ะอยากเล่นเกมเหรออ่ามาเป็นแฟนเรา <laughs> ก่อน <laughs> มาเป็นแฟนเราก่อนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> มาเป็นแฟนเราก่อนนะเธอถึงจะแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเธอถึงจะได้ได้เล่นกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยเขินเนาะไม่ต้องเขินงุย <laughs> งุย <laughs> เอาไงดีนะกับคนคนนี้คนพันนี่คนพันนี้ อ่า เชออายุเท่าไหร่หยอ เธออายุเท่าไหร่หยอ อืมเธออายุเท่าไหร่ อืมเขาเขาตอบไปไงแล้วก็ตอบแบบว่าตอบแบบเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาตั้งชื่อเหมือนเราอะครับลีโอนาอะไรเงี้ยของเราลีโอนาเฮ้ยไม่เหมือนกันเลยนะ ลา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  โอเคครับเนาะก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเนาะก็วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมแล้วถ้าใคร อยากดูอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปละจุ๊บจุ๊บ